โอเคนะครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะอยู่กับผมนะ กันอย่างเกมเมอร์ YT นั่นเองนะโอเค ผมไม่ได้ cast เกมมานานเนี่ย ภาษาผมแก้งานนะงานภาษาไทยนะแก้ไม่เสร็จเลยครับ โอเคผมไม่ได้ cast เกมนานผมก็กลับมาบ้าน ก็กลับมาต่อกันอีกครั้งนะโอเคกับเกม
ของผมไม่มีอ่ะ
อย่าเพิ่งครับมันกำลังอัปโหลดอะไรไม่รู้ ตอนนี้ lag อยู่นะฮะ
ไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวกันนะฮะเล่นกับเพื่อนไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้ย อ๋ออันนี้เล่นไม่ได้ครับนี่เขาบอกให้เล่นคนเดียว ใช่แล้วเนาะ ไม่ได้คนไปเล่นเซิร์ฟอะไรรอก่อนดีกว่าครับ อึดโอเคหลังจากที่ผม ไม่ผ่านนะฮะ อุ้ย โอเคเริ่มใหม่เริ่มใหม่ นี่เกมหัวร้อนใช่ไหม โอเคให้ทุบนี่บล็อกหนึ่งนะ แล้วก็ค้าเป็นนี่เลย เกมหัวร้อนเล่นไม่ผ่าน โอเคผมก็ยังแก้ไทยไม่เสร็จเลยนะ โอ้ยไม่รู้จะแก้ยังไงดีแล้ว cast เกมสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ไป cast เดี๋ยวก็ไป แก้ละ นะฮะ โอ้แหลกครับ ก็ไม่เป็นไรเมื่อโอ้ย อึดชอไม่กัด อึด อึดโอเคนะ อันนี้จะต่อเป็น part เลยนะ ในที่สุดเราก็ผ่านจนได้ อึดโอเค แม่ เฮ้เฮ้ในที่สุดก็มาถึงแล้วนะ หัวสตีฟชัดๆอึดอึด โอเค
ฮะ
โอเคนะผมต้องรีบอัดเลย นี่ไม่ใช่ยาพิษนะน้ำยากระโดดสูงนั่นเองนะ นะครับผม นี่ โอเค โอเค ไปคนไทยไปอาบน้ำกันเถอะ เดี๋ยวกัน ผมขอผ่านรอบนี้ไปก่อน นะฮะ นะครับผม นี่ ก็ไม่เป็นไร นี่ฮะ วางก็ปรับยากกันเลยนะ ต่อไปก็ อ่านป้ายกัน เกมต่อไปไม่บอกดีกว่าฮ่าบอก เขียนนะมึง เอาของในหีบ อย่าคิดนะครับผมว่าผมไม่รู้ เมื่อไรเมื่ออยู่นะ นี่ไม่ได้แอมผมหรอกครับผม อุ้ยแหลกครับ พูด เดี๋ยวกันแหลกแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคสิครับผม มันได้เกือบจะพังแล้วไงล่ะ แหลกปักปัก โอเคครับ พุบ นี่ฮะ ต่อไปก็เป็น PB นะฮะ เมื่อ เกมเมื่อกี้เกมไป เกมอะไรไม่รู้ฮะบอก เกมต่อไปนี้ PB ครับ สวยครับ โอ้โห PB ครับ โอ้ตอนนี้โดนคนยิงอยู่ครับ นะพี่ มา ผมไม่กลัวหรอกครับ โอเค ของเลเวล นี่เป็นการ ไม่เสียเวลานะ โอเคคุณไทยไปอาบน้ำก่อน โอเคนะนี่คือการไม่เสียเวลาเราก็ต้อง เดี๋ยวก่อนถือดาวก่อน ไปบูเลยนะฮะแหลกครับ ตัวนี้แหลกมากๆแหลกครับผม แหลกมากๆเลยนะฮะ แหลกมากบอกไว้ก่อนเลย โอเคเราสักแป๊บนึง โอเค โอเคนะฮะผมก็ ไม่มีคงไม่มีใครเอา intro นะ ผมบอกไปแล้วใน YouTube อ่ะ ก็บอกแล้ว ว่าใครจะเอา intro 3D ก็กะแล้วว่าจะให้ โอเคนะต่อไป ก็จะจบเลยเกมแล้วนะ ต้าพูด ดูนี่มัน น้อยเนี่ยเกม ข้าขออะไร โอเคนะไปต่อ เออก่อน นี่เธอ อะ ลุงดูเธอ เล่นสนุกมากเลยและ อำขำ ขออำขำขำความ โง่ของเธอด้วยฮ่าฮ่า อะไรกันเนี่ย ต้าพูดนี่สินะการอะไรไม่รู้ โอเคนะ ตรงไปเหรอฮะ ตรงไป อะไรเนี่ย อันป้า
มันมี TNT อยู่
โอเค
มันมี TNT
ไม่ใช่ครับ แต่เฮ้เฮ้ลุงไม่ตายหรอกครับเชื่อผมครับ อึดดีฮะ ขอบคุณที่เล่นจนจบครับ XD โอเค
จบแล้วยัง
จบแล้วครับบ๊ายบายไม่ได้แอมผมหรอกครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้แล้วใครชอบกดไลค์ใครชอบมากๆกด subscribe นะ ผมจะลง part 2กันเรื่อยๆนะโอเคบ๊ายบายครับ บ๊ายบายฮะ